ท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมขออภิปราย ในรายงานผลการดำเนินงานและ ประเมินผล การปฏิบัติงานของคณะกรรมการ นโยบายที่ดินแห่งชาติ ในรายงานนี้ บอกตั้งแต่ปี58ถึงปี63ผมดูหนังสือ รายงาน เล่มสวย น่าอ่าน แต่ท่านประธานครับ ผมดูในเนื้อหาสาระหนังสือเล่มนี้ มันเป็นการรายงานของคณะกรรมการ เนื่องจากความเป็นจริงคณะกรรมการชุดนี้ มันเกิดขึ้นจากคำสั่งของ หัวหน้าคณะปฏิวัตินะครับท่านประธานตั้งแต่ปี57 58ท่านรับเป็นนโยบาย แล้วผมจำได้ชัดเจนว่า สำนักงานคณะกรรมการ นโยบาย ที่ดินแห่งชาติ เข้าสู่สภา เพื่อจัดตั้งเป็นสำนักงานคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติ เมื่อ วันที่10 ธันวาคม 63ผมคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาอภิปรายเห็นด้วย ในการ ตั้งสำนักงานคณะกรรมการที่ดินแห่งชาติ เพราะจะได้เข้ามาดูแล พี่น้องประชาชนซึ่งมีปัญหามาก ในเรื่อง ที่ดินทำกินในเรื่องเอกสารสิทธิ์ แล้วก็ คำสั่งนายกรัฐมนตรีผมก็เปิดดูก็ให้ไปดูไปแก้ปัญหาปากท้อง ปัญหาที่ดินทำกิน ปัญหาความเหลื่อมล้ำ ซึ่งเป็นพระราชบัญญัตินี้ตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่ง มีมาเพื่อเข้าสภาเพื่อตั้งเป็นสำนักงานคณะกรรมการ สำนักงานที่ดินและสำนักงานนโยบายดินแห่งชาติ ในปี 64มีกำลังเข้มแข็ง เพื่อให้การปฏิบัติงาน ตามคำสั่งพรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม แต่ผมผิดหวังท่านประธาน ผิดหวังมากในสำนักงานคณะกรรมการ นโยบายดินแห่งชาติ เพราะไม่ได้ทำหน้าที่ตามที่ตั้งหวังไว้ พี่น้องประชาชนยากจน ก็ยังมีปัญหา ซึ่งความจริง หลายกองซึ่งอยู่ในกรมที่ดินก็โอนมาอยู่ในสำนักงานคณะกรรมการที่ดินนโยบายดินแห่งชาติหรือมีชื่อย่อว่าสคทช.ที่ว่าผมผิดหวังคืออะไรท่านประธาน พี่น้องประชาชนบ้านผม และบ้านใกล้เคียง ก็ยังมีปัญหาเหมือนเดิม ไม่ใช่มีปัญหาเหมือนเดิมท่านประธาน มีปัญหาเพิ่มขึ้น จากกรมที่ดินเดิมซึ่งไม่มีหน่วยงานนี้ขึ้นมา ก็ทำกันได้ในระดับหนึ่งอาจจะช้าบ้าง แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาวันนี้เกิดเป็นสองหน่วยงาน พอติดต่อไปที่กรมที่ดิน ก็บอกว่า หน่วยงานโอนไปอยู่ สำนักงานคณะกรรมการ นโยบายที่ดินแห่งชาติแล้ว พอประสานไปนู้นบอกยังไม่ได้ ดำเนินการอะไรเลย นี่คือปัญหาที่พี่น้องประชาชนตั้งความหวังไว้แต่ก็เจ็บปวดเพราะนั้นวันนี้รายงานฉบับนี้ทำได้สวย แต่ผมไปดูข้างหลังแล้วท่านประธาน เป็นรายงานที่ผมยังรับไม่ได้ รายงานฉบับนี้ขอฝากเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจ กลับไปปรับปรุงและการทำงานของท่าน ผมบอกแต่แรกแล้วว่า ตั้งหน่วยงานขึ้นมา เพื่อที่จะให้ท่านมาทำงานช่วยเหลือประชาชน ไม่ใช่ตั้งหน่วยงานขึ้นมาเพื่อเจ้าหน้าที่จะมีตำแหน่งมีซีมีระดับสูงขึ้นเท่านั้นท่านประธาน นี่เลยคือความผิดหวังความ เจ็บปวดของพี่น้องประชาชนที่ตั้งหน่วยงานแล้วได้ประโยชน์แต่ ข้าราชการ ท่านประธานครับ ท่านไปเปิดดู ที่ผมพูดนี่มีเหตุมีผลครับ ไปเปิดดูในหน้า75ท่านประธาน เพราะเวลามันสั้นผมต้องย่นเวลา ผิดหวังแล้วก็75นี่ มีการร้องเรียน ในข้อ 8.1 8.2 เอามาเลยเวลามันสั้น ปัญหาที่ดินทำกิน กับการออกเอกสารสิทธิ์ หรือกรรมสิทธิ์ที่ดินข้อ2ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย ในการร้องเรียนนะปัญหา เขตทับซ้อน ป่าสงวนแห่งชาติและเขตอุทยานแห่งชาติและอื่นๆอันนี้คือสื่อร้องเรียน ส่วนท่านไปแก้ปัญหาข้อ 7.2 คือร้องหนังสือที่เขาร้องเรียนมานี่มี139รายการ ท่านกลับไปแก้ปัญหาตั้งการสอบสวนบอกว่าการดำเนินงานของอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดิน ของรัฐ นี่แหละคือ ผมบอกว่าเขาต้องการให้เจ้าแก้ปัญหาไม่ใช่เป็นเรื่องบุกรุกทีเดียว ปัญหาใหญ่ที่ผมต้องพูดว่า วันนี้ หมู่บ้านหลายหมู่บ้านในเขตพื้นที่ของสกลนครบ้านผมเอาสั้นๆหมู่บ้านดีละไมนี่หมู่5หมู่9หมู่12หมู่10ของกุสุมาน วันนี้ตั้งบ้านมา70กว่าปี ยังเป็นที่ทำกินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์แม้แต่ที่เดียว บ้านเรือนพันกว่าหลังคา ท่านเข้าไปดูไหม วัด อีก7แห่งวัดพุทธไสยาราม บ้านเชียงเครืออำเภอเมืองวัดสิริพัฒนารามบ้านหนองปะน้อย วัดโคกกลางตำบลจันเพน วัด ห้วยแคนน้อยนี่คือบ้านตองโขบ รวมไปถึงบ้านวัดโนนสะอาด ตำบลคำอ้อมอำเภอหมู่3นาคู่นาแกนี่วัดหนองแค่ สำนักสงฆ์ อรุโนไทยวาสีตำบลตองโขกโคกศรีสุพรรณ เห็นไหมว่าเขาตั้งวัดพวกนี้มา 30-40 ปี วันนี้ยังทำอะไรไม่ได้ ผมจึงบอกว่าผิดหวังเพราะท่านไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้แก้ปัญหาอย่างจริงจัง เขาร้องเรียนเรื่องที่ทำกินเรื่องเอกสารสิทธิ์ท่านก็ไปแก้ปัญหาในเรื่อง การบุกรุก เท่านั้น ผมพูดแต่แรกว่าเอากองที่ยกมานี่ ท่านประธาน ท่านไปดูที่ว่าพี่น้องประชาชนเขามีสิทธิ์ที่ทำกินอยู่มายังไงแล้วท่านก็เป็นสำนักงานใหญ่โต ระดับเลขาธิการแต่วันนี้ พี่น้องประชาชน ไม่ได้อะไร ผมจึงว่า พี่น้องประชาชนผิดหวังในการทำงานของคณะกรรมการ นโยบาย ที่ดินแห่งชาติท่านประธานครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ